สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้า สวัสดีทั้ง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้มาพบกับแนวทางหวยฮานอยวันที่ สิบสาม เดือนหกกับแนวทางของแอดจอยจ้า สำหรับผลของวันที่ สิบสองจ้ากับแนวทางฮานอยจ้าสำหรับหน่วยเฉพาะกิจของเฮาผ่านไปเนาะจ้า สำหรับหน่วยพิเศษ มาผลออก บนผ่านไปเนาะล่างออกหาสามหาสามจับคู่ผ่านไปเนาะจะมาเด่นหาวิ่งรูดหาซ้ายวิ่งซ้ายรูดตรงตรงล่างพิเศษ สำหรับหน่วยปกติสองกับหกผล บนออก สี่สี่สองสี่สองจับคู่เข้าไปที่สองสี่ หน่วยปกติบนจะเด่นสองวิ่งรูดสองมาจ้าสำหรับล่างหาหนึ่งผ่านไปเนาะจ้าสำหรับ วี ไอ พี ของเฮาผลออกสามศูนย์หกศูนย์เก้า จับคู่ผ่านไปเนาะจ้าศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะมาเด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์เด่นศูนย์วิ่งรูดศูนย์นี่เด้งบนล่างเนาะจ้าใส่วิ่งใส่รูดฐานนำไปวิ่งไปรูดเด้งบนล่างเนาะจ้าสำหรับฮานอยของวันที่สิบสองยินดีกับคนที่ตามจ้ายินดีกับ เอฟ ซี ที่ตามจ้าตามต่อรุ่นต่อกับฮานอยของวันที่สิบสามจ้าเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาจ้าแอดจอยแอดจอยให้เป็นเพียงแค่แนวทางเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า แนวทางตัวเลขถูกตัวมีเข่ามีรุดเนาะจ้าถ้า มักถ้าชอบถ้าถูกใจค่อยตามเนาะผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเนาะจ้าสำหรับน้อยเฉพาะกิจสี่กับห้า เด่นสี่วิ่งรูดสี่จับคู่สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สำหรับวันที่สิบสามมื้อนี้แอดจอยมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยให้ด้วยเนาะจ้าสำหรับรัฐบาลไทยรออีกสักครู่เดียวเนาะจ้าเด่นหาวิรุธหาจับคู่หาหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้าห้าศูนย์ สำหรับน้อยพิเศษสี่กับหก สี่ส้นจ้า สี่ห้าสี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า หกมีหกเจ็ด หกแปด หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่ง วี ไอ พี หากับเจ็ดจ้ะโอ้โหหาส้นจ้ะ ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า ห้าศูนย์ เจ็ดมีเจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง สำหรับ วี พี ศูนย์เก้าจ้ะ ศูนย์เก้าวิ่งลูดเด่นศูนย์วิ่งลูดศูนย์จับคู่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า เก้ามีเก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่จ้ะ สำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า วี พี เน้นอยู่ที่ เก้าศูนย์ตัวเดิม เก้าศูนย์ เก้าสาม สี่ศูนย์ ศูนย์สี่ ศูนย์สาม เด่นเจ็ดวิ่งรูเจ็ดปกติ เน้นอยู่ที่เจ็ดสองกับเจ็ดหนึ่ง ห้าเก้า ห้าแปด หกเจ็ด หกแปด สี่เจ็ด สี่หก ห้าเจ็ด ห้าเก้า สี่หกกับ สี่ห้าจ้า สำหรับแนวทาง ฮานอยของวันที่สิบสามมื้อนี้ตามกันต่อลุ้นกันต่อเนาะจ้าแนวทางของเฮาสีปังหรือบ่ปังสีมาตามสูตรให้อีกหรือบ่นี่ก็ต้องรอลุ้นกันอีกที่หนึ่งเนาะจ้า เข้ามาเลยอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะจ้าขอให้เฮงๆปังๆรวยๆกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า